สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆที่ปลูกมันสำปะหลัง ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ ช่องต้นพันธุ์มันสำปะหลัง Channel นะครับพีรพล วันนี้พามาแนะนำมันสำปะหลังต้านทานโรคใบด่างนะครับ ที่ว่า ต่อสู้แล้วก็ต้านทานได้ดีนะครับ เผื่อเป็นทางเลือกให้ ท่านใดเอาไปขยายในพื้นที่ที่มีการระบาดครับ แต่ต้นพันธุ์ที่เราตัดส่งนะครับ เป็นต้นพันธุ์ปลอดโรคนะครับ แต่ เผื่อลูกค้าอยากได้ไปทดลองนะครับ แต่พันธุ์ที่ ต้านทานโรคที่แนะนำก็มี สำหรับผมที่การเก็บข้อมูลจากลูกค้าที่นำไปปลูกนะครับ มีมันตระกูลพิรุณครับ พิรุณ สองพิรุณสี่ครับที่ผมมีนะครับ สำหรับตัว พวงเพชรครับ แล้วก็ระยองเจ็ดสองแปดหนึ่งครับ มันพันธุ์ดั้งเดิมครับระยองเจ็ดสองแปดหนึ่งนี่ครับ นี่ครับเนี่ย นี่ครับ ต้านทานโรคใบด่างในระดับหนึ่งครับ ที่ว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นครับ แต่สำหรับพิรุณสองพิรุณสี่ผมให้ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะครับ ความต้านทานโรคนะครับ นี่ท่อนพันธุ์ปลอดโรคนะครับ ลำดับต่อมาก็จะเป็นไอ้ พวงเพชรครับ พวงเพชรก็ทนนะครับ ทนโรคแต่ถามว่าในไปปลูกในพื้นที่การระบาดเนี่ย มันมันจะเป็นไหมมันมีโอกาสเป็นนะครับ เนื่องจากยังมีการระบาดแมลงหวี่ขาวเป็นพาหะนะครับ แต่สำหรับท่อนพันธุ์ที่เอาไปนี่คือตัดสดปลอดโรคครับ ไม่เป็นครับ มันจะเป็นตอนแมลงหวี่ไปเกาะก็ก็เป็นได้ครับ แต่จะเป็นน้อยนะครับ แล้วต้านทานโรคได้ก็จะเป็นพิรุณนะครับ พิรุณสองพิรุณสี่ห้วยบงเก้าศูนย์เอ้ย ขอโทษนะครับ พูดผิด เป็น พวงเพชรครับ แล้วก็ ระยองเจ็ดสองแปดหนึ่งนะครับ บางที่เรียกไม่เหมือนกันเนาะ บางที่ก็เรียกระยอง ชื่อรับรองพันธุ์เขาระยองเจ็ดสองครับ รหัสรับก่อนรับรองพันธุ์คือแปดหนึ่งครับ นี่ครับ อันนี้คือแปดหนึ่งนะครับ หรือบางที่ก็เรียกขนตางอน ขนตางอนแปดหนึ่ง อันนี้พันธุ์นี้นานแล้วนะครับสำหรับมันพันธุ์นี้ครับ หัวจะขาดง่ายครับ แต่ขุดแล้วก็ขาดง่ายครับ แต่ผลผลิตดีครับ เป็นมันหัวขาดง่ายผลผลิตดี สำหรับ ท่านที่อยากได้นะครับ ผมจัดเฉพาะช่วงเดือนธันวาครับ ส่งท้ายปีนะครับ ใครปลูกช่วงนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ช่วงนี้ครับ ยกเว้นระยองสิบห้าเกษตรศาสตร์แปดสิบ นอกนั้นหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ เฉพาะ YouTube นะครับ ใครที่ดู YouTube นะครับ โทรเข้ามาสั่งครับ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด หนึ่ง สอง สอง องเก้าสามสาม ศูนย์เก้าแปดเจ็ดหนึ่งสองสองเก้าสามสาม ศูนย์เก้าแปดเจ็ดหนึ่งสองสองเก้าสามสาม ครับ เอ่อ เรียกเอ่อสอบถามพีรพลก็ได้ครับ เรียกพีรพลหรือเป็กก็ได้ครับ ไอ ดี ไลน์ ครับ P W E R A P O L หนึ่งเจ็ดเจ็ด ครับพีรพลหนึ่งเจ็ดเจ็ด ครับ หนึ่งกล่องเจ็ดกิโลกรัมนะครับสำหรับ ท่อนพันหนึ่งกล่องผมชั่งน้ำหนักเจ็ดกิโลกรัมเนาะ อ่ามันจะอยู่ที่ระหว่างแปดสิบถึงหนึ่งร้อยสิบท่อนครับแล้วแต่ขนาดท่อนพันนะถ้าท่อนไม่ใหญ่มาก กำลังปลูกก็จะประมาณร้อยท่อนร้อยห้าท่อนประมาณเนี้ย ถ้าสมมติท่อนใหญ่แบบใหญ่ทุกท่อนอย่างเงี้ยก็ประมาณแปดสิบกว่าท่อนอย่างเงี้ยครับเนี่ยตัดยาวท่อนละยี่สิบเซนนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับปกติผมขายสองร้อยอัพนะครับ สำหรับ พันพวงเพชรพิรุณสองพิรุณสี่ ระยอง เจ็ดสอง แล้วก็เกษตรศาสตร์เจ็ดสิบสอง ห้วยบงเก้าศูนย์พวกนี้ครับแต่เดือนเดือนนี้ครับเฉพาะเดือนนี้เนาะ ผมส่งให้หนึ่งร้อยห้าสิบรวมส่งเก็บเงินปลายทางครับจ่ายเงินตอนรับพัสดุนะครับผม มาลงเฉพาะช่อง YouTube นะครับราคานี้ครับ สำหรับคนที่ติดตามนะครับคนที่กดหัวใจนะครับให้นะครับติดตามช่องไว้ครับ มีส่งนะครับอันนี้เป็นมันสำปะหลังพันพวงเพชรนะครับ นี่ต้นต้นก็กำลังพอดีขยายพันธุ์ครับกำลังพอดีปลูกครับ สำหรับท่านที่อยากได้นะครับ พวงเพชรเป็นมันต้นสูงนะครับ สำหรับมัน ที่ว่าต้านทานโรคนะครับเป็นพิรุณสองพิรุณสี่พวงเพชรแปดหนึ่งครับซีเอ่อระยองเจ็ดสองครับ ที่แนะนำเนาะ ที่ว่าไปปลูกในพื้นที่ ส่วนพันธุ์อื่นที่ท่านอยากได้ไปขยายไป ลองดูครับก็ก็มีครับยังมีครับอันนี้เกษตรศาสตร์แปดสิบนะครับ อันนี้เกษตรศาสตร์แปดสิบครับต้นจะไม่ใหญ่มากครับแต่ผลผลิตดีครับเกษตรศาสตร์แปดสิบ ผลผลิตดีหัวดีครับท่อนพันธุ์ปลอดโรคนะครับ นะครับอันนี้ปลูกในแปลงพิรุณสองพิรุณสี่ครับ มันสำปะหลังที่ ทำขนมได้ขายร้านได้นะครับสำหรับพิรุณสองพิรุณสี่พัฒนาจากมันห้านาทีครับ นำมาผสม กันนะครับ เกิดเป็นพิรุณรหัสสองรหัสสี่ครับ นี้ต้นประมาณ หกเจ็ด เดือนเจ็ดเดือนครับต้นพันธุ์กำลังพอดีขยายครับ ความทนทานจะเหมือนมันห้านาทีนะครับ มีความทนทานจะดกกว่าครับ หัวเปลือกสีน้ำตาลนะครับ จะดกกว่า หัวดกกว่าผลผลิตสูงกว่ามันห้านาทีครับ มีความต้านทาน เส้นใยตรงกลางไม่เยอะเหมือนมันห้านาทีนะครับสำหรับพิรุณนะครับ ราคามันสำปะหลังช่วงนี้ก็ถอยลงขยับลงนิดหน่อยนะครับ เนื่องจากคนปลูกนะครับ แต่ผมดูราคาส่งต่างประเทศยังดีอยู่นะครับ น่าจะเป็น ไม่แน่ใจว่า ไม่อยากพาดพิงว่ามันออกเยอะแล้วราคาลงการการตลาดเนาะ ก็เลยว่าแต่ผมเข้าไปดูในเว็บไซต์มันส่งออกมันโกดังส่งออกเนี่ยราคายังเท่าเดิมอยู่นะครับ ปรับลงก็ไม่เกินห้าตังค์ครับ ส่งออกประมาณ ห้าร้อย ห้าร้อยกว่าครับ ปรับขึ้นจากปีที่แล้วอ่ะสี่ร้อยกว่านะครับสำหรับโกดังมันส่งออก เอ่อนะครับ แต่ละพื้นที่ก็ไม่เหมือนกันนะครับสำหรับราคามันสำปะหลังเนาะ แต่ก็ถือว่ายังสูงกว่าราคาปกติ ปีนี้ผมคาดการณ์นะครับว่าราคามันสำปะหลังเนี่ย จะดีดีไปตลอด อยู่นะครับ เพราะผลผลิตผลผลิตมีน้อยแล้วก็ ปัจจัยหลายๆอย่างเนาะปลูกแล้วผลผลิตไม่ดีครับปีนี้ น้อยน้อยคนนะครับ อย่างพื้นที่ที่ผมอยู่ให้น้อยคนที่ว่าจะทำต้นมันสำปะหลังได้สวยนะครับ คือส่วนมากก็ต้นไม่ค่อยสวยกันเท่าไหร่ ผลผลิตก็น่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ เปรียบเทียบกับหลายๆจังหวัดครับ ก็เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังก็น่าจะพอยิ้มได้กันบ้างครับ ปีนี้ครับกะไว้ขุดช่วงหลังๆหน่อย แล้วกันนะครับ จะได้ไม่ต้องซื้อท่อนพันธุ์เยอะ ถ้าจะซื้อไปขยายไปอะไรไปลองดูเนี่ย ก็โทรมาสั่งที่ผมได้นะครับสำหรับท่านที่สนใจ บางทีผมไม่ได้รับเดี๋ยวผมโทรกลับนะครับ บางทีอาจติดภารกิจอยู่ อาจติดภารกิจอยู่ทำ งานอย่างอื่นอยู่เดี๋ยวผมโทรกลับครับผมโทรกลับทุกคนครับ นี้พามาชม เกษตรศาสตร์แปดสิบนะครับอันนี้ปลูกไว้หัวร่องครับพอดี <coughs> แม่ แปลงแปลงนี้เป็นมันของแม่ผมนะอันนี้ผมปลูกไว้นะครับ ก็เลยต้นมันเหลือครับก็เลยมาเสียบเสียบไว้เนี่ย เกษตรศาสตร์แปดสิบครับเขาจะต้นเล็กประมาณนี้นะครับต้นไม่ใหญ่มากครับ นี่นะครับนี่เกษตรศาสตร์แปดสิบครับ นี่นะครับ นี่ครับมันต้นไม่ใหญ่มากครับ ตัวตาถี่นะครับ หัวดีครับผลผลิตเนี่ย ไม่แพ้พันธุ์อื่นๆครับเรื่องผลผลิตหายห่วงแต่เรื่องต้นนี่จะเล็กครับเรื่องต้นจะเล็กบางคนก็ ไม่ค่อยชอบครับเพราะแตกกิ่งว่าแตกกิ่งแตกอะไรเยอะครับ สำหรับเกษตรศาสตร์แปดสิบ ส่วนระยองสิบห้าห้วยบงเก้าศูนย์ผมจะอยู่อีกแปลงครับวันนี้เลยมาได้ถ่ายแค่มุมนี้ครับไอ้นี่มันใกล้ครับ ผมแวะเข้ามาผมก็มาถ่ายตรงนี้ก่อนเลย เพราะแปลงอื่นมันอยู่ไกลครับ <laughs> ก็เลยไม่ค่อยได้ขึ้นไป แต่ก็เหมือนกันครับอันนี้ครับ มันสำปะหลังยอดฮิตนะครับ ไปปลูก พื้นที่ผลผลิตดีครับ พวงเพชร มันที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนรับรองพันธุ์นะครับเป็นคู่ผสม มันที่เกิดพร้อมระยองสิบเอ็ดนะครับมันเกิดนานนะครับมันสำปะหลังพันธุ์นี้เนาะ ส่วนมากจะอยู่ในแถบอีสานบนนะครับ สำหรับมันสำปะหลังพันธุ์พวงเพชรครับ นี่ครับ ก็จะต้นสูงยาวประมาณนี้ครับ ดูแล้วสวยงามครับพวงเพชร ต้นง่ายครับ ทนโรคทนแล้งครับ ให้พอๆกันกับพิรุณสองพิรุณสี่ครับจากที่เก็บข้อมูลจากลูกค้าที่นำไปปลูกนะครับ ก็มีความต้านทานก็เลยมา บอกข่าว พี่ๆน้องๆที่ปลูกมันสำปะหลังนะครับเผื่ออยากได้ไปขยาย ไปทดลองดูครับ พวงเพชรจะเป็นมันหัวสั้นดกนะครับ หัวสั้นหัวป้อมครับไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ครับ พวงเพชร พิรุณสองนี่จะเป็นมันที่ หัวสั้นครับส่วนพิรุณสี่หัวยาวครับ ทำบางคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมพิรุณสองกับพิรุณสี่พิรุณสองเนี่ย หัวเขาจะสั้นส่วนพิรุณสี่หัวจะดกจะยาวกว่าครับ เนื้อถ้าทำขนมเนี่ยตัวพิรุณสองจะหนึบๆกว่า พิรุณสี่จะ นุ่มๆหน่อยเหมือนกับมันห้านาทีครับจะประมาณนี้ครับเขาเอาไปทำแป้งฟาว ถามว่ามันพิรุณเนี่ยทำขนมได้ไหม ทำได้ขายลานได้ไหมได้ครับแป้งก็แป้งก็ถือว่าดีนะครับมันเป็นมันทูอินวันครับขายทั้ง ขายทั้งลานรับซื้อได้แล้วก็ ทำขนมได้ครับ อย่างของผมเนี่ยผมก็ ทำขนมเอาไปทำขนมขายครับทำพวกขนมของหวานอะไรเนี่ยขนมมันสำปะหลังที่ เหมือนมันที่ใช้เหมือนมันห้านาทีทำนั่นแหละครับ ก็เอาไปทำได้เหมือนกันครับ แต่มันเยอะถ้าเราปลูกเยอะเงี้ยเราก็ขายหัวครับแต่ถ้าในพื้นที่หรือว่าโรงงานอยู่ใกล้เขาจะมารับซื้อครับ สมมติปีที่แล้วมีพี่บอกว่าเขาซื้ออยู่ที่ ตันละ ห้าพัน ถึง หกพัน จากราคามันสำปะหลังพันทั่วไปอยู่ที่ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน นะครับ โรงงานเข้ามารับซื้อถึงที่ครับแต่ผมก็ไม่ไม่รู้จักโรงงานนะถ้ารู้จักในพื้นที่ก็จะดีหน่อยจะได้บอกเกษตรกรอย่างของผมเนี่ยถ้าขุดมาก็เอาไปขายลานครับ ขายลานรับซื้อ ถ้ามีโรงงานก็ถือว่าดีครับได้ราคาเพิ่มอีกครับ สำหรับมันสำปะหลังพันธุ์พิรุณนะครับ นี่ก็จะมีพวงเพชรด้วยนะครับปลูกซ้อนกัน อขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้คลิปหน้าเข้ามาเจอกันใหม่ครับจะมา เล่าเผื่อมีอะไรมาเล่าให้ฟังครับครับผมสวัสดีครับ